ยิ่งใหญ่ตระการตา จังหวัดชลบุรีเปิดงานเทศกาลแห่โคมชมพระฉายสืบสายศิลป์ถิ่นหนองจับเต่าเขาชีจันทร์ครั้งที่ 9 ปลุกกระแสท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม กระตุ้นเศรษฐกิจพร้อมชวนนักท่องเที่ยวชมโขนกลางแปลงรามเกียรติ์ ตอนเล่ห์ร้ายอุบายยักษ์ในวันที่ 9 กันยายน 2566 เวลา 19 นาฬิกา ณ บริเวณมณฑลพิธีพระพุทธรูปแกะสลักหน้าผาเขาชีจันทร์ วันนี้ 8 กันยายน 2566 นายนิติวิวัฒน์วานิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดงาน แห่โคมชมพระฉายสืบสายศิลป์ถิ่นหนองจับเต่าเขาชีจันทร์ครั้งที่ 9 โดยมีนางอำไพศักดานุกูลจิต สไลวินสกี ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชลบุรี พลเรือโทพงศักดิ์ภูริโรจน์ประธานกรรมการมูลนิธิพระพุทธรูปแกะสลักหน้าผาเขาชีจันทร์ พร้อมด้วยผู้แทนจากส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดชลบุรี และนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากณบริเวณมณฑลพิธีพระพุทธรูปแกะสลักหน้าผาเขาชีจันทร์ โดยงานดังกล่าวได้จัดให้มีขึ้นระหว่างวันที่ 8-9 กันยายน 2566 พระพุทธรูปแกะสลักหน้าผาเขาชีจันทร์ หรือพระพุทธมหาวชิระอุตโมภาสศาสดา เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย วาดด้วยแสงเลเซอร์บนหน้าผาของเขาชีจันทร์ ศิลปะสุโขทัยผสมล้านนาขนาดความสูง 130 เมตร หน้าตักกว้าง 70 เมตร ภายในพระอุระบรรจุพระรัตนบรมสารีริกธาตุ โดยมีสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ทรงเป็นผู้อุปถัมภ์และมีเจตนารมณ์สร้างขึ้นเพื่อน้อมเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลเดชมหาราช บรมนาถบพิตร อีกทั้งเพื่อให้เป็นพระพุทธรูปแกะสลักหินประจำรัชกาลที่ 9 เนื่องในวโรกาสทรงครองราชย์ครบ 50 ปี การจัดงานในปี 2566 นี้กำหนดให้มีขึ้นในวันที่ 8-9 กันยายน โดยในวันที่ 8 กันยายน ผู้เข้าร่วมงานจะได้ชมความงดงามของขบวนแห่โคมประทีปจากชุมชนต่างๆ ส่วนในวันเสาร์ที่ 9 กันยายนในเวลา 19 นาฬิกาจะได้ชมการแสดงโขนกลางแปลง เรื่องรามเกียรติ์ตอนเล่ห์ร้ายอุบายยักษ์ที่มีนักดนตรีนักพากย์และผู้แสดงรวมกว่า 100 ชีวิต ถือเป็นศิลปะการแสดงที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ตลอดการจัดงานทั้ง2วันยังมีการจำหน่ายสินค้าของดีอำเภอสัตหีบ กิจกรรมสาธิตการสร้างงานสร้างอาชีพ และการแสดงศิลปวัฒนธรรมต่างๆหมุนเวียนให้ได้ชมกันตลอด นับเป็นงานประเพณีที่ช่วยส่งเสริมงานด้านการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม และเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนตลอดจนสร้างประสบการณ์ให้นักท่องเที่ยว ได้เรียนรู้ถึงวัฒนธรรมประเพณีพื้นบ้านที่น่าสนใจของชาวอำเภอสัตหีบและจังหวัดชลบุรีได้เป็นอย่างดี
ครามพระเดชครามปรา ประเสริฐสิงห์
สนับสนุนข่าวโดย Food Paying แอปพลิเคชัน Food Delivery ใหม่ ของคนไทยเพื่อคนไทย กินข้าวแล้วได้ตังค์